ครับขอเก็บภาพ ไว้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะ นำไปส่งที่ไปรษณีย์ให้กับ ท่านที่สั่งจองเอาไว้นะครับ ครับเนี่ยนะครับเตรียมพร้อมที่จะ นำไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ ให้ความสนใจในสิ่งดีๆนะครับ เตาเขียวรักโลก เตาชีวมวลปิคนิคนะครับ ก็ได้ออกสู่ สังคมนะครับให้สังคมได้ใช้นะครับ เพื่อประหยัดพลังงาน นะครับเป็นการรักษาโลก เอาไว้ให้มีอายุยืนยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการรักษาโลก รักษาประเทศชาติ รักษาสังคมของมนุษย์และสัตว์นะครับ เตาตัวนี้จะไม่ ทำลายนะครับไม่ทำลายธรรมชาติ ถ้าเป็น ชีวมวลต่างๆนะครับที่ ไม่ได้เกิดจากการไปเบียดเบียนธรรมชาตินะครับ ก็สามารถนำมาใช้กับเตาตัวนี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นเตาชีวมวลที่ น่าสนใจนะครับ ซึ่ง เดิมทีผมเองก็มีความคิดนะครับมีความปรารถนาอยากจะได้เตาสักตัวหนึ่งนะครับที่ ครอบคลุมประโยชน์การใช้งานใช้งานง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็เรื่องของเชื้อเพลิง ก็มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ถ้าเราสามารถหยิบจับนะครับ เชื้อเพลิงรอบตัวมาใช้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงิน ตรงนี้นะครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับที่ผมมองนะฮะก็เลยได้พยายาม ออกไอเดียออกดีไซน์นะครับจนได้เตา ชุดนี้ขึ้นมานะครับ ให้ตัวเองได้ใช้นะครับตลอดทั้งก็ ให้ทุกท่านนะครับที่มีความสนใจได้ใช้ด้วยนะครับ ก็ได้เอ่ยคำในนะครับเอ่ยความในให้ท่านได้ได้ได้ฟังด้วยนะครับ ว่าจุดเริ่มต้นของ เตาชีวมวลปิคนิคหรือเตาเขียวรักโลกนะครับได้เกิดขึ้นยังไงนะครับ ก็ท่านก็ได้ทราบตามความเป็นจริงนะครับ นะเราพัฒนาขึ้นมาตามลำดับนะครับโดยเฉพาะออปชันข้างล่างนะครับที่ สามารถปิดเปิดอากาศได้นะครับ เนี่ยนะครับให้ท่านดูก่อนที่จะนำไปส่งนะครับขอเก็บภาพไว้ดูนะฮะชุดนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งมาได้นะครับต้องสั่งเรามาก่อนนะครับเราก็จะผลิต ผลิตให้ท่านตามคิวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอเก็บภาพ สวยๆไว้เป็นที่ระลึกก่อนครับ ขอต่ออีกนิดหนึ่งนะครับว่าการสั่งจองนั้นนะครับทุกท่านก็ สั่งจองโดยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเป็นการ สั่งจองแบบสัญญาปากเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น สัจจะนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผู้ที่จะได้ใช้ เตาเขียวรักโลกนะครับ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้รักษาสัจจะด้วยนะครับเพราะนั้นก็คือเตาเขียวรักโลก เตาแห่งผู้รักษาสัจจะนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอสวัสดีทุกท่านครับผม